มุมมองนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง นะครับ ซ้ายขวานะฮะ feeling ประมาณนี้ เซตนี้จบสวย Xpander Cross Hev สองพัน ยี่สิบห้า ติดตั้งจอ Android พร้อมกล้องรอบคัน สี่มุมมองครับบันทึกเหตุการณ์ นะฮะตัวนี้ เอช อี วี นะครับใหม่ล่าสุดเลย นะครับ ติดตั้งกันแล้วนะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปชมด้านในกัน เข้ามาแล้วนะครับ เราก็อยู่กับ จอ Android ตรงรุ่นมาพร้อมชุดหน้ากากและชุดปลั๊กแบบเสียบจบ นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยต้องใช้งานได้สมบูรณ์แบบนะครับ คันนี้นะครับมีเพิ่มนะครับ นี่ไฟส่องเท้าด้วยครับผมทั้งหน้าและหลังเลยนะ เต็มระบบเลยจัดให้นะครับ ทีแอนด์ท๊อปนครสวรรค์ นะฮะอ่ะโอเค ตัวนี้เป็นกล้องสามหกศูนย์ นะครับ เราเลือกมุมมองนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง นะครับ ซ้ายขวานะฮะ feeling ประมาณนี้ และที่สำคัญนะครับตัวนี้ record นะครับกระพริบพร้อมทำงานนะครับ หลังจากที่เราสตาร์ทรถขึ้นมานะครับ กล้องตัวนี้ก็จะบันทึกเหตุการณ์ในตัวด้วยนะครับ feeling ประมาณนี้นะครับ จอ Android พร้อมกล้องรอบคันนะครับ เลือกสเปคแบบไหนเนี่ย เดี๋ยวเราโทรมาคุยกันนะครับ มีตั้งแต่แรมสี่ แรมหก และแรมแปดในการ ใช้งานนะครับ ตัวตัวนี้รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ เลือกเล่น YouTube Map แผนที่นำทาง Spotify j o o x Netflix นะครับ หรือว่าโหลดเพิ่มเติมจากตัว Play Store เนี่ย ได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็นะครับสำหรับ รถญี่ปุ่นยุโรปนะครับ ท่านที่กำลังมองหา นะครับ จอ Android ดีๆ ไว้ใช้งานนะครับ โทรปรึกษาหรือว่าสอบถามกันได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ๋อ คันนี้มีเพิ่มเติมเป็นเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ เซ็นเซอร์ สองจุดนะครับ ทีแอนด์ท๊อปจัดให้ครับผม